ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yulgang ครับ EP ที่ 16 ครับผม วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็พิเศษนิดนึงครับ เพราะว่าผมเนี่ยนะครับมีโอกาสเล่นยาวกว่าปกติครับ แล้วก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นครับ ปกติช่องนี้จะเล่นหลังเลิกงานสั้นๆนะครับ แต่วันนี้นะครับดันมีจังหวะชีวิตพอดีนะครับเลยได้เล่นยาวกว่าปกติหน่อย ก็ เดี๋ยวลองเล่นไปก่อนนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า พอดีลูกชายครับไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวกับ ครอบครัวนะครับคุณยายเขา เราก็เลย นะครับ ได้มีโอกาสเล่นเยอะ <coughs> เยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับวันนี้ ก็มาแล้วนะครับ เชิญแม่บ้านเลิกงานนะครับ เข้าปาร์ตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ตามแผนเราครับ วันนี้ก็จะมาเช็คชื่อ ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ฝากคลังครับ ฝากของเลย มีอะไรฝากได้บ้าง ฝากหินไว้ ฝาก ลูกแก้ววิญญาณนะครับ อ้าวทำไมฝากไม่ได้ โอเค ได้ละนะครับ แมวได้ไหม แมวฝากไม่ได้ โอเคครับ ประมาณนี้ ก็จะรีบนะครับ ทำอะไรให้เสร็จตั้งแต่อยู่ในเมืองเลยนะครับทำอะไรให้เสร็จตั้งแต่อยู่ในเมืองเลย แล้วก็ จะได้ เดี๋ยวมาซื้อลูกแก้วนะครับ ซื้อเพิ่มหน่อยนึง จะได้ไป เก็บเวลข้างนอกนะครับ ให้ได้มากที่สุด ตอนนี้เราก็เลเวล 34 แล้วนะครับซื้อไว้เพิ่ม 3 ลูก โอเค เรียงยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เรียงไม่ได้แฮะ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ยานตัวนี้ก็ฝากไม่ได้ด้วย อันนี้ผมลองตัดสินใจ กดเรียงไว้ เดี๋ยวลองตัดสินใจนะครับ ลองไปฝากดูซิได้ไหม นะครับ ยานฝากได้ละ <laughs> โอ้ย ก็ ตอนแรกก็คิดว่าฝากไม่ได้นะครับฝากได้เนาะ อาจจะไปฝากที่คลังรวมไม่ได้ครับเป็นอย่างนั้น โอเคครับ แล้วก็มารับภารกิจที่หมูทองนะครับ มารับภารกิจที่หมูทอง <coughs> แล้วก็ปิดสกรีนครับ กับ คืออะไรซอนอู ทันอู ซอนอู ใช่ไหมครับ ลืมแล้วนะครับ โอเคครับ ภารกิจวันนี้นะครับ มีภารกิจที่เราต้องไปทำก็คือ ซูมนิดนึง อย่างเท่เลยนะครับ อาชีพดาบเรา พ่อบ้านเลิกงานครับ จะต้องไปตีโจร โจรรับจ้างหรือเปล่าฮะโจรน่าจะโจรรับจ้างเนาะน่าจะโจรรับจ้างนะครับ เดี๋ยวเอาตัวหมอวิ่งมาด้วยนะครับเอาตัวหมอวิ่งมาด้วย เอาตัวหมอวิ่งมาด้วยนะครับบัฟวิ่งเร็วเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็ ระหว่างเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ หรือเราควรเปลี่ยนอะไรสักอย่างดีนะครับวันนี้ เวล34แล้วนะครับ เพราะ เล่นแบบเดิมเนี่ยมันก็สบายดีแล้วนะครับแต่บางทีก็อยากให้ชีวิตมันมีอะไรลุ้นบ้างนะครับเลยตัดสินใจว่า วันนี้ก็จะ ใช้เวลา1ชั่วโมงนี้นะครับ ยาวไปจนถึง เปลี่ยนคลาสไหมนะครับโอ้โห เดี๋ยวจะเอาจุดนี้เลยนะครับความจุดนี้แหละเนาะ อ๋อโจรรับจ้างกับโจรสืบข่าวครับ โอเคนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละครับเนาะ แล้วก็ใช้ skill ของเลเวล30อยู่นะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเอา แม่บ้านเลิกงานนะครับแม่บ้านเลิกงานที่เป็นตัวหมอเดินมานะครับเดินมาเก็บภารกิจด้วยกันนะครับ ตอนนี้มีเวลา1ชั่วโมงก็ พยายามครับแต่ส่วนตัวผมวางแผนไว้นะผมวางแผนไว้นะครับคุณผู้ชมคือ จะเล่น1ชั่วโมงแหละนะครับแล้วก็ จะไปพอเล่นเสร็จนะครับคลิปตัดได้1ชั่วโมง ก็พยายามจะตัดให้เหลือแค่สัก20นาทีนะครับเพื่อให้ตัวคลิปดูง่ายนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับผมจะตัดคลิปให้ดูง่ายๆหน่อย เนาะเพราะว่า ผมเข้าใจนะครับสไตล์หัวอกคนแบบวัยทำงานอย่างเราเนี่ยนะครับมันนานไม่ได้ครับ <laughs> มันใช้เวลานานไม่ได้ครับมันใช้เวลานานไม่ได้เลยก็ต้อง ตัดให้20นาทีให้พอดูง่ายครับให้พอดูง่ายครับคุณผู้ชมถ้า1ชั่วโมงนี้ผมว่ามีเบื่อนะครับไม่เบื่อก็หลุดไปก่อนนะครับรู้สึกว่า มันจะเยอะไปนะครับมันเยอะไป ส่วนตัวผมมองว่า20นาทีกำลังดีครับเดี๋ยวผมตัดให้เหลือประมาณสัก20นาทีเนาะกำลังดีนะครับคุณผู้ชม ส่วนตัวผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแผนที่จะเพิ่มหรือจะเล่นตัว เพิ่มมาอีก1ตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับยังครับตอนนี้ก็ยังโอเคกับปาร์ตี้2ตัวอยู่นะครับเพราะว่า ด้วยความที่เราอัดคลิปแหละเราทำคลิปด้วยแหละครับ มัน ใช้เวลาในการ เล่นแต่ละตัวเนี่ยนะครับนาน กว่าจะเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยครับจากจุด A ไปจุด B จุด B ไปจุด C เนี่ย ค่อนข้างใช้เวลาเยอะครับคุณผู้ชม คือใช้เวลาเยอะมากก็เลย ตัดสินใจนะครับเล่นแค่2จอก่อนแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็ ของจะเป็นของภารกิจนะครับที่ตกไม่ได้มีของอันนี้หล่นเพิ่มเลยเนาะ เนี่ยผมว่าผมไม่ได้คิดไปเองนะตัวสืบข่าวนี่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่กว่าเรานะตัวใหญ่กว่าเรานิดนึง ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวรับจ้างนี่สบายๆครับตีง่ายมากเลยแต่ว่าโจรสืบข่าวเนี่ย ค่อนข้างจะอึดครับรู้สึกว่า ต้องตีหลายฮิตหลายจังหวะอยู่เหมือนกัน นะครับ โอ้พิชิตผมเหลือๆเลยครับคุณผู้ชม2 ล้าน <laughs> เอาเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้ ส่วนตัวผมมองว่าผมชอบ skill 30ครับ skill level 30นี่แหละตอนนี้แหละคือใช้เนี่ยโอเคเลยนะครับ เป็น skill ดาบที่ฟัน แนวนอนก่อนแล้วก็ จัมป์กระโดดขึ้นไปแล้วก็ สับลงมานะครับสับลงมานะครับถือว่าใช้ได้เลยครับเท่มากครับ อย่างสวยเลยครับคุณผู้ชม ผมว่าผมเลือกอาชีพดาบเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่นะครับคือ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมว่าจะขยับมาตี monster ข้างในนี้อาจจะเป็นชุดเดิมนะครับโจรรับจ้างกับโจรสืบข่าวแต่ว่า เราเข้ามาตีข้างในดีกว่าตรงนี้ผมเป็นจุดหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเข้ามาตีเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเอาหมอมานะครับเอาหมอมาตีตรงนี้ดีกว่า วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับมาตีบนบ้านครับบนบ้านโจรเลย <laughs> นะครับ ตรงนี้เลย คิดว่าวันนี้ผมคาดว่า34มีภารกิจหมูทองถ้าหมูทองตก นะครับถ้าหมูทองตกเนี่ยยังไงก็35แน่นอนครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเปลี่ยนคลาสผมคิดว่า EP นี้น่าจะเปลี่ยนคลาสทันครับเพราะว่าเลเวล15 35พอดี โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ฟาร์มมาตอนนี้จะเต็มหลอดละแล้วก็เลเวล35เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ โอเคเลยนะครับตอนนี้ผมเลเวล35ละ ก็เล่นมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ครับครึ่งชั่วโมงได้ ก็อาจจะต้องตัดในส่วนก่อนหน้านี้ออกนะครับถ้ามันเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผู้ชมจะดูเบื่อ ภารกิจมาจากผู้คุมกฎดำครับ เพราะว่า ให้ทำภารกิจ ระดับ29ก่อนอ๋อ คือ quest ของแม่นางจินใช่ไหมครับเนี่ยภารกิจที่ว่า ถึงเวลาเลือกอะครับซึ่งเราทำมาแล้วครับคุณผู้ชม ของตกก็จะประมาณนี้นะครับที่เราเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมง ล่าสุดตอนนี้โจร สืบข่าวนะครับ โจรสืบข่าวก็เลเวลเท่าเราแล้วนะครับชื่อเขาสังเกตก็จะเป็นสีขาวข้างบนหัวละคือเลเวลเท่ากับเราเลยนะครับ คุณผู้ชมครับผมตัดสินใจ warp มาเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนคลาสกันเลยนะครับ แล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนผมเอาตัว หมอยิงมาด้วยนะครับ warp มาละ นะ ก็จะส่งภารกิจหมูทองเลยครับไหนๆก็เข้ามาในเมืองแล้วเราจะทำการส่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับให้เหลือแค่ภารกิจ เปลี่ยนคลาสนะครับ แล้ววันนี้ครับผมมีตัวช่วยครับวันนี้ผมจะไม่เลือกเองนะครับธรรมะหรืออธรรม <laughs> โอเคส่งภารกิจก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมายืนชมวิว ภารกิจหน่อยสิ เย่ เดี๋ยวมายืนชมวิวตรงนี้ครับเพราะว่าเราต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะต้องไปธรรมะหรืออธรรมนะครับตอนนี้คือจุด ที่เราต้องเลือกครับคุณผู้ชมผมตื่นเต้นแล้วตอนนี้ <laughs> เราถึงจุดนี้แล้วนะครับเรามาถึงจุดนี้แล้วครับพ่อบ้านเลิกงานกับแม่บ้านเลิกงานนะครับเรามาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่ต้องเลือกครับ เดี๋ยวเอาตัวหมอมานะครับ เอาตัวหมอวิ่งกลับมาก่อนมาอยู่คู่กันก่อน ซ้ายหรือขวาดีนะครับโดยวันนี้นะครับผมก็ใช้ กงล้อเสี่ยงทายครับ <laughs> มันนี่ จะใช้กงล้อเสี่ยงทายครับว่าเราจะได้เป็นอธรรมเป็นธรรมะหรืออธรรมนะครับ ขออนุญาต นี่เท่ๆเท่ๆเท่ๆก่อนที่เราจะเปลี่ยนคลาสนะครับก่อนที่จะเลือกสาย ขออัพปานให้ครบนะครับ โอเคมาแล้ว ได้เวลาเสี่ยงทายครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรนะครับส่วนตัวผมได้ทั้งคู่ครับจะธรรมะหรืออธรรมก็ได้นะครับมี2ทางให้เลือก โอเค ไปกันเลยดีกว่า เรียบร้อยครับคุณผู้ชม <laughs> ธรรมะ ไม่ใช่ครับอธรรมครับผม สีแดงพอดีนะครับ โอเค สุดท้ายได้ลงเอยที่อธรรมครับ ผมได้หมดครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ ลงล้อสุ่มแล้วครับ โชคชะตานำพาให้เราต้องไปอธรรมครับผม โอเค ได้หมดนะ ตอนนี้ก็ ไปเลยนะครับ เอาอธรรมเลย ผู้คุมกดดันครับคุณผู้ชม รับภารกิจมาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนจะลืมอ่านการ์ตูน เดี๋ยวผมอ่านก่อนนะตอนนี้เจ้าเป็นคนของฝ่ายอธรรมแล้วนะ ข้าจะเอาอย่างท่านฮันบีไอดอลนี่ ฮันบีงั้นหรือ ข้าจะปราบปรามพวกธรรมะให้สิ้นซาก เริ่มจากเจ้าพวกนั้นก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ เจ้าพวกธรรมะ เจอกันสักตั้งไหม โอ้โห นักเลง <laughs> หลังจากเลิกฝ่ายแล้วสงครามระหว่างธรรมะและอธรรมก็จะเริ่มต้นขึ้น นี่ เดี๋ยวก่อน ข้าจะสอนวิธีเอาชนะในแบบอธรรมให้เจ้า จำไว้นะ ต้องกลมกลืนกับศัตรูเพื่อหาโอกาส พอตีสนิทแล้วก็ สังหารเลยใช่ป่ะ นี่ <laughs> ลูกศิษย์อาจารย์ <laughs> ท่านคอยดู ข้าจะไม่ทำให้ฝ่ายอธรรมและท่านฮันบีต้องมัวมอง ดีมาก งั้นไปจัดการได้ จำไว้นะ ทำตัวกลมกลืนไว้ เล็งเล็งอยู่ เล็งอยู่ ส่งรอยยิ้มครับ เนียนเลย กรี๊ด เพื่อนสาวทำอะไรยะ นี่หล่อนออกไปล่าผู้ชายกันไหม ตรงโน้นเนี่ย ผู้ชายเพียบ เอา <laughs> อาจารย์งงเลย ตุ๊ด <laughs> อี ไอ้โรคจิต นะครับ ไม่ได้บอกให้กลมกลืนแบบนั้นเว้ย <laughs> ไอ้บ้า อาจารย์โวยนะครับ <laughs> โอเค บังเอิญนะครับ ฝ่ายธรรมะเป็นผู้หญิงนะครับคุณผู้ชม หนังสือการ์ตูนนี่ก็ตบมุกโบ๊ะบ๊ะดีเหมือนกันนะครับ อ่านกี่ครั้งก็น่าจะ ไม่เบื่อนะครับ เรียกรอยยิ้มได้ โอเค เดี๋ยวผมจะขายของก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมขายของเคลียร์คลังออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะ มาในเมืองทั้งทีครับ มาตลาดถ้าไม่ซื้อของไม่ซื้อผักซื้อปลาก็เป็นไปไม่ได้ครับ ต้องติดไม้ติดมือไปครับ ก่อนที่จะออกไป ที่ไปปราบโจรขวานยักษ์นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมตัดภาพนะครับ ไปโจรขวานยักษ์แล้วก็ทำภารกิจนะครับ เรียบร้อยละ กลัวคุณผู้ชมจะดูนานแล้วก็เบื่อไปก่อนนะครับ ผมก็เลือกที่จะ กลับมาเมืองละนะครับ อันนี้คือภารกิจครบแล้วนะครับ ภารกิจครบแล้วนะครับ ก็เล่นมาประมาณสัก 40 45 นาทีนะครับ 40 ถึง 45 นาทีแล้วเมื่อกี้ ก็ส่งภารกิจเลยนะครับ ส่งละ ทีนี้เขาให้ไปไหนเอ่ย อ๋อโอเคครับเขาให้ไปที่ พัก สามมานนะครับ อุ้ยตื่นเต้นครับเพราะว่าจะได้ไปแผนที่ใหม่แล้วครับคุณผู้ชม ผมจะได้ไปพักสามมานแล้ว สุดท้ายฮอนบันแล้วครับเราก็ได้อยู่ทั้งหมด15 EP ครับคุณผู้ชมครับ15 EP เข้าไปสำหรับเมืองฮอนบัน นะครับ ลาแล้วฮอนบันเราจะได้ไปใช้ชีวิตที่สามมานครับคุณผู้ชม อุ้ยพูดแล้วตื่นเต้นจะได้เปลี่ยนแผนที่ใหม่แล้วครับ15 EP กับ1แผนที่ เดี๋ยวซื้อยันพักสามานไปด้วยนะครับ เราจะวับไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เราขายลูกแก้ว ผลึกวิญญาณนะครับ ได้มา 16M 16 ล้านนะครับก็ ซื้อเลยครับ เพื่อความรวดเร็ว เพราะว่าเวลาครับคือตัวแปรสำคัญในตอนนี้เรานี่ครับ20 นาทีเนาะ แล้วก็ผมเล่นมาจะครบ1ชั่วโมงแล้วครับคุณผู้ชมครับน่าจะ ใกล้จะต้อง ส่ง quest นี้กะส่ง quest นี้แล้วครับแล้วก็จะพักนะครับเพราะว่าถ้าเล่นนานกว่านี้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะ ไม่อินนะครับกับตัวเกม วันนี้ได้ตังมาพิเศษครับเพราะว่ามาเล่นเกมวันนี้ได้เวลาเพิ่มครับปกติเล่น20นาทีวันนี้ได้เล่นพิเศษครับ1ชั่วโมง ก็ถือว่าโชคดีครับโชคดีมาก โอเคเดี๋ยวเรามาส่งภารกิจเลยครับว่าตัวเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ จำภาพเก่าก่อน มี ผ้าพันผมเส้นตรงๆ
드디어 승 직했다.
ส่งปุ๊บ รู้สึกว่าจอนจะยาวขึ้นครับ <laughs> แล้วก็ไรผมข้างหน้าจะมีเยอะขึ้นนะครับ ส่วนปิ่นที่มัดผมนะครับก็จะ สีออกจางๆนิดนึง ออกจางๆนิดนึง แล้วก็มีภารกิจให้รับเลยครับคุณผู้ชมครับเลเวล35ให้ไปตีกองโจรทหาร โอเคครับผมจะรับไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิตกันที่มือพักสามานต่อ นะครับเดี๋ยวเอาหมอหญิงวิ่งมาแป๊บนึงนะครับ หมอหญิง โอเคครับหมอหญิงก็ เปลี่ยนคลาสเป็นอธรรมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมโอ้ยดีใจนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าชุดเช่านะครับจะเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวผม โอ้ยสวยเลยสวยเลย โอ้ยอย่างเท่เลยครับพ่อบ้านเท่แล้วอัปเกรด เดี๋ยวผมตัดสินใจนะครับกลับไป เอาของนะครับเอา อาวุธกับชุดเช่านะครับของ คลาส2นะครับรู้สึกจะเป็นคลาส2เนาะนะครับ โอเคตัดมาเลยครับตอนนี้ผมได้อาวุธและชุดเช่าไปแล้วนะครับจะตกชิ้นละ 300,000 สลึง ซึ่งก็ส่วนตัวผมมองว่าแพงนะครับเพราะว่า <laughs> เราสายฟรีเนาะคือเรารู้สึกว่าแพงอยู่นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเพื่อความเท่ โอ้อย่างเท่แล้วคุณผู้ชม ปลอกแขนเนี่ยนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยจะดูดำทะมึนนะครับ แล้วก็สนับตรงข้อศอกเนี่ยจะเป็นสีขาว ตอนนี้นะครับผมว่าจะมาฝากขายของนะครับ ผลึกวิญญาณระดับต่ำนะครับ มาขายทิ้งไว้ เพราะว่า ใกล้จะตัดจบนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดจบประมาณนี้นะครับ ฝากลูกแก้วก่อนนี่ครับ ก็จากนี้คงต้องเดินเส้นทางใหม่ไปเลยนะครับ แล้วได้ชุดเช่ามาใหม่ด้วยนะครับ หน้าตาดูจริงจังขึ้นนิดนึง <laughs> แต่ตัวคนเนี่ยนะครับยัง <laughs> เล่นก็ยังง่วงเหมือนเดิมมา ฟาร์มหลังนี้นะครับฟาร์มหลังจากนี้ก็รู้สึกว่าเล่นลื่นขึ้นนะครับ สบายขึ้นอย่างน้อยก็ไม่ต้องมา นั่งลังเลละนะครับ ได้ชุดดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวตั้งราคาไว้นะครับ โอเคเลยนะครับ ตั้งราคาประมาณนี้ไม่ แพงกว่าเขานะครับ เพราะเราขายแบบร้อนๆเราเน้นขายได้นะครับ เราเน้นขายได้ ก็ คลิปนี้นะครับอาจจะดูเหมือนมีอะไรเยอะนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมก็เล่นด้วยความรู้สึกสบายๆมากๆเลยครับคุณผู้ชมไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้เร่งนะครับ แค่ปล่อยให้เกมมันพาไปนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูจนถึงตรงนี้เลยนะครับ จากนี้เส้นทางอธรรมจะเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาที่มีหลังเลิกงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากนะครับที่มาชม ไปละ